สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ เอาวันนี้มาครับไม่ร้อนพี่น้อง บรรยากาศดีดีดีก่อนไหมเนาะเอออากาศเย็นสวยพี่น้อง
แม่นเย็นช่วยๆพี่น้อง
ได้ ไก่ดำตุ๋นยาจีนสมุนไพรที่พี่น้องเด้อโอ้ย บ่ได้กินจักเทื่อนะแม่เนาะมีแต่เอามาต้มกินแต่ว่าตัวนี้
เออ
ตุ๋นใส่ยาจีนพี่น้องนี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งนี่ตอนยาจีนเนี่ยนี่ ยาจีนซื้อมาจากทั้งตามร้านค้าพี่น้องนี่เห็นบ่เอามาต้มใส่แล้วก็มีมีเห็ดหอมใส่เห็ดหอมไปนำ อู้พี่น้อง ดำเบิดตัวเบิดตนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
ก็จะแสบข้างนอก
บำรุงบำรุงยายหลอนพี่น้องเอามีแจว มันกินกับแจวอยู่เหรอกินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อเอากินกับแจวพริกสดยายหลอนนะครับพริกขั่วเพิ่นพริกพริกขั่วไหมพริกพริกพริก
ปกติก็สิกินกับไอ้
อ่า
ข้าวเจ้าบ่
จักแต่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้ากินกับข้าวเจ้า
บ่ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันอบบ่แม่น
เฮากินกับข้าวเหนียวแหล้ว <laughs>
<laughs> หลง ตุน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 
อบไก่บ่
ตุนไก่ดำสมุนไพรว่าซั่น
ตุนยาจีนพี่น้อง
ตุนยาจีนว่าซั่น
อ้าว
กำลังสิกินเป็นเทื่อแรกแล้วพี่น้อง มามามากินนำกันเอา
เป็นไดฝีมือ สุดยอดบ่อืม
อืม สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เฮ้ย มาคักแท้แซ่บอีหลี อุ้ยหามาโทษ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 โอ้ยเอาไหม ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ยุ่ง
อุ้ย
ตกใจว่าสิมาตบกันเว้ย
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องมามาแซ่บๆด้วยกัน
ก็แซ่บอีหลี
ตุนยาจีน ไก่ดำ โอ้ สีขาเลย
เทื่อแรกพี่น้อง
เธอแรกมีแต่มาต้มอู้พี่น้องดำเปิดเลยฮ้อนๆเลยเอาแม่
มีแต่ต้มซุ่ม มีแต่ต้มกับหนึ่งเนาะ
อืมนี่จะต้มกับหนึ่ง
อันนี้มันเป็น
อันนี้เอาลองเอามาเฮ็ดให้ เอามา
สมุยาจีนสมุนไพร
อืม
สมุนไพรยาจีน <laughs> พอลงไปแล้วว่ะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม
อืม
แซ่บอีหลีพี่น้อง
ยาจีนน้ำแดง อืมพี่น้อง
มันกันกับทอนใหม่เนาะ ยาว่ะ
ฮะ
ยาเป็นกับทอนใหม่
ตอนใหม่ยัง
มันเป็นทอนเป็นทอน
ก็ก็ตอนใหม่ละ ใหญ่ก็ได้แต่เนี่ยเอาออกเว้ย
<laughs>
อืม อืม
เฮ็ดตั้งแต่เล็กพี่น้องเอ้ยลูกชายข่อย อยากให้แม่กินสมุนไพร
ไปเห็นอยู่อัน อยู่อันนั่นนะพี่น้อง
ต้มตั้งสองสามชั่วโมงเว้ย ถึงพะโล้ เพื่อยาจีนสิออกเนาะ
สามชั่วโมงแล้วเนี่ยตุน โอ้ยดำดำเบิดตัวเบิดตนกระดูกกระดำ อืม
อืม
พวกนี้ต้องตุน ใส่เวลา ตุนนั่นดนพี่น้อง มันจงสิเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับ
แน่นอนขนาดเลย
อืม หน่วยดีไหมเนาะ มาอย่างนี้เลยเมีย ไม่เนาะ ปกติเขาต้องกินกับข้าวเจ้า <laughs>
อืม
ตุนยาจีน อันนี้สูตรกินกับข้าวเหนียว
อืม
นั่นแหละตอนมัน <laughs> ตอน ตอนยาจีนมัน ลองไปน้องมันเป็นไง
กลับเป็นอยู่บ่พักวะ
เอาโอ้ยใหญ่ โอ้ยมัน พี่น้องบีเลยอู้ยปุ่นนะ
เคยกินผักปลาบ่ได้
กินกดมันกันนะ <laughs> อืม บังมาแหละแจว ใหญ่เห็ดหอม หน่อเห็ดหอม
แต่ว่าเปื่อยดีขนาดเนาะ
บ่เปื่อยในสามชั่วโมงเนาะ
อืม ผัดเห็ดหอมผัดบ่เปื่อย ไก่นี่เปื่อยดี
อันนี้ไตมัน มีตับมีไตอยู่ด้วยมันไตกระดำด้วย แต่ว่าตับบ่ดำ
บ่ดำแต่ตับยังวะแปลกแปลก
อืม บ่ดำแต่ตับ คือคนละ กินไก่ดำใจบ่ดำเลยดิ <laughs> บางอย่าง แต่ว่ารสชาติสิบ่ สิบ่ออกส้มไปรวยคือต้มไก่เด้คนละอย่างกัน เพราะเราบ่ได้ใส่ส้มพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแบบส้มนะเฮ็ดเป็นแบบ สูตรยาจีนเพิ่นเลย เป็นตุ๋นน่ะครับเอิ้นตุ๋นน่ะ
เห็ดหอมเนี่ยมันบ่ตัดเว้ยมันดอกใหญ่พอ
มันเปื่อยได้ไหม อืมอืม ยังขาดอยู่ ใช่ ลองมึงดู นี่ไง อืมเปื่อยอยู่ <laughs> แซ่บไปอีกอย่างไหม กินกับข้าวเหนียว อืม นี่ขาใหญ่ ขาใหญ่ สองขาเลยเจ้า อืมคือคือไม่เลยเว้ย <laughs> พายุเข้าไปเนาะ
ดำกับยามัน <coughs> มันเป็นยา
สูตรนี้มันนี้ต้มต้มสูตรยาได้มั้ยเนี่ยยาจีน บำรุงบำรุงพี่น้องลุงใหญ่มันก่อน อืม
มันเป็นสมุนไพรเว้ย ไก่ดำ ยากเลยสิพ่อเนาะ
เคยเอามากินต้มเนี่ย เอามาต้ม เอามาต้มแล้วเขาว่าเป็นยามันพี่น้องดันบ่แม่นมันบ่แม่นยาแบบนี้ มันต้องต้มยาจีนใช่ป่ะเอายาจีนมาต้มใส่มันจะแม่นนี่นี่คือยาจีนเขาต้มใส่แบบนี้ล่ะ ต้องเฮ็ดแบบนี้ต้องแม่น นี่คือยาจีนอีหลีนี่
มันหลบบ่ข้าวบ่หยังเนาะ
บ่บ่ข้าว
แซ่บอยู่
บ่ข้าวเลยข้าวเดียวเบิดแล้วบัดนี้
ข้าวอยู่ข้าวจะเบิด ไปดีดี
เมื่อย เปื่อยดีอยู่ อืม เนื้อมันเอิกไปเด้ กินได้อะกินอะไร อืม เข้ากันตัวเนาะ กับแจ่ว <laughs> แจ่วบ้านเฮาพี่น้อง แจ่วสูตรยายหลอน
แจ่วกินกับต้ม
อืม
อันนี้มันเป็นตุ๋น
นี่บ่เป็นตอนตะไคร้เด้นะ <coughs> ยาจีน หมางเลย คุณเด้อยาย กินคุณเด้อแม่เด้อข้าวอุ่ยเป็นเจ้า อืม มันดีเด้เนาะ
มันต้องใส่ยำคักๆจั่งสูนได้
<laughs>
เพราะว่ามันก็ เพื่อดีอยู่ดอก
เบิดละ อันนี้หัวมันพี่น้อง ส่วนหัวมัน หมาง <coughs> หมางเป็นหมางพี่น้อง <coughs> ลุยเป็นลุยเด้อ กินอยู่ไม่ใหญ่คือบ่เห็นกิน
กินเลย
กินเลย <laughs> ได้
โอ้ยมันหลายกันแล้วเว้ย เบิดออกยังไงยังอยู่ เหลือแต่กระดูก
นี่พี่น้องเห็ดหอม อืม แซ่บของแท้พี่น้อง จ้าเอาอุ้ยมัน เบิ่งโอ้ยดิยังอยู่ตัวใหญ่ไหมนี่
เห็ดก็ว่ามันตับไก่
ฮะ
เห็ดหอม กินกินด้วย
<laughs>
อิ่มหรอ ยังบอกว่า
เสียไปอีกอย่างไหม
ดีไรดีไร
นี่เลยมากิน
เริ่มกินหมกแตง อืมปั่นกันเป็นยังไงเอา
กินแบบอ่า อืม อิ่มได้บ่นะ
กินเบิดนะ ไปดูกันเรียว
ได้ อืมน่ะ
กิน เห็นว่าจังสีคือจีนหลายเถอะเนาะ
อืม แม่นอยู่ เนาะ อิ่มไหมเนาะ อืม แซ่บของแท้พี่น้อง ไก่ดำ ตุ๋นยาจีนสมุนไพรพี่น้องแซ่บของแท้นะครับเด้อ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ อ่าเครื่องเครื่องตุ๋นยาจีนนี่ไปซื้อตามห้างมีนะพี่น้องเด้อตามห้างตามไอ้แมคโครบิ๊กซีจังซี่โลตัสมีพี่น้องอันนี้ก็ ลองเบิ่งนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อผู้ใดเอาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งกับยอรันเฮ็ดคลิปดีๆนะครับก็ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่าลองมาเบิ่งเป็นเมนูบำรุงสุขเพื่อสุขภาพมื้อนี้ให้บำรุงยายหลอนนะครับ ให้ไปได้ไปกินได้กินยาจีนครั้งแรกถือว่าครั้งแรกได้ไหมเนาะ
แม่น
ตุ๋นใส่ยาจีนพี่น้องบ่เคยได้กินจักเทื่อมีแต่ต้มเอามาต้มแล้วมานึ่งเนาะ
แม่น
ลองนี่เอามาลองใส่ยาจีน เอากะ ผู้ใดเอาเบิ่งพี่น้องขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนี่พี่น้องเด้ออ่าขอทางฮ่องป่งก็เดี๋ยวหลอนก็ขอเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับอ่าสู่การสู่งานได้พี่น้องเด้อ อยู่ดีไม่แห้งนะครับมีความสุขหลายๆเอาวันนี้ผมยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ